สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง PJ_UNZIP ห่างหายกันไปนานนะครับ เนื่องจากผมติดภารกิจบางอย่างเลย ไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปนะครับ แต่มาวันนี้ผมมีนี่ครับ Pico โฟร์ Ultra เพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นชุด bundle ที่แถม Pico Motion Tracker นะครับ กับพัดลมจิ๋วนะครับ แต่พระเอกของเราคือตัวนี้นะฮะ ก็จะมีความจุขนาดเดียวนะครับ ตอนนี้ที่ขายก็คือ สองร้อยห้าสิบหก กิก แรม สิบสอง กิกนะครับ วันนี้ผมก็จะเอามาเทียบกันกับ Quest สาม นะครับว่า Pico โฟร์ Ultra ที่อัปเกรดมาใหม่เนี่ย จะสามารถโค่นบัลลังก์ Quest สาม ได้หรือเปล่า ไปชมกันครับ ครับผมแกะกล่องออกมาก็มีประมาณนี้นะครับ ก็คือตัวแว่น Pico Ultra นะครับ Pico สี่ Ultra ซึ่งรูปร่างก็ไม่ต่างจาก Pico สี่ เลยนะครับ คล้ายๆกันเลย มีแบตอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็รุ่นใหม่จะมีกล้องหน้าคู่ สอง กล้องนี้นะครับสำหรับเล่น Mixed Reality หรือว่า Pass Through นะครับ แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอ สาม มิติได้ด้วยนะครับ ในกล่องก็จะมีจอยแถมมาให้นะฮะ สองจอยพร้อมแบต แบตนี่ใช้ สอง ก้อนนะครับ ไม่เหมือนกับ Quest สาม นะครับ Quest Quest สาม จะใช้แบตก้อนเดียว ซึ่งแบตก็จะหมดเร็วกว่า สอง ก้อนนะฮะ แล้วก็จะมีกรอบสำหรับคนใส่แว่นนะครับ คู่มือ สายห้อยจอย แล้วก็สายชาร์จนะครับ ที่สำคัญคือ นี่สายชาร์จนะครับ ที่สำคัญคือ Pico สี่ Ultra มันไม่แถมที่อุดจมูกให้ฮะ คือจำ Pico สี่ ได้ไหมครับ มันจะมีแถมที่อุดจมูกปิดแสงตรงนี้ครับ สามารถให้เราดื่มด่ำแบบไปกับโลก vr แต่ Pico สี่ Ultra ดันไม่มีแถมซะงั้น ทำให้ตรงจมูกเนี่ยฮะ ก็จะมีรู มีรูออก มีรูตรงนี้อยู่ ทำให้เราเห็นโลกภายนอกได้อยู่นะครับ ซึ่งผมเสียดายมากเลยว่าทำไมมันถึงไม่แถม ครับ ก็มีเท่านี้เองนะฮะ อะแดปเตอร์ไม่มีนะครับ มีให้แต่สายชาร์จนะครับ ไม่มีอะแดปเตอร์แถมแล้ว ส่วน Motion Tracker นะครับ ก็จะมีเจ้าตัว Motion Tracker เนี่ยแหละครับ ก็จะมาเป็นตัวอย่างนี้นะครับ ตัวจิ๋วอย่างนี้ชาร์จโดย ยู เอส บี ซี นะครับ เวลาเราใส่สายที่เขาให้มาก็เสียบ ยู เอส บี ซี ไปตรงนี้ นี่นะครับ เสียบไปแล้วก็กดกลึก นี่นะครับ แล้วเราก็สามารถรัดกับขา รัดกับขาของเราได้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัว track ขานะครับ ให้ให้รู้ว่าขาเราเขยื้อนเคลื่อนไหวไปทางไหนบ้าง โอเคครับ แกะกล่องก็มีเท่านี้ ต่อไปการใช้งานเบื้องต้นก็ เหมือนเหมือนกับ Pico สี่ เลยนะครับ เราไปเทียบกับ Quest สาม กันแต่ละอย่างนะครับว่าแตกต่างกันยังไงบ้าง โอเค ดูน้ำหนักนะครับ นี่นะครับ ตามนี้นะครับ Pico สี่ ก็หนัก ห้าร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ ส่วน Quest สาม หนักอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบหกจุดแปด กรัมนะครับ เรื่องน้ำหนักนะครับ ถึงแม้ว่า Pico สี่ Ultra จะหนักกว่า แต่ว่า เขา balance บนล่าง balance ด้านหน้ากับด้านหลังได้ดีนะครับ เราก็เลยเวลาใส่ปุ๊บ เราก็ไม่รู้สึกหนัก ไม่รู้สึกอะไรนะฮะ รู้สึกใส่สบายครับ แต่เหมือนเดิมนะครับ Quest สาม หนักหน้าตามที่ผมเคยบอกไปนะครับ มันเบากว่าก็จริง แต่พอใส่ปุ๊บ อืม รู้สึกมันหนักหน้า มันแรงกดทับมันอยู่ตรงนี้ครับ มันก็เลย รู้สึกว่าใส่ ใส่ระยะเวลานานแล้วจะล้ากว่าใส่ Pico นะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ย มันก็มี head strap เปลี่ยนครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาเหมือนกัน อันนี้เป็น head strap Quest สาม นะครับ ซื้อมาก็ใส่ไปนี่แหละ แบตข้างหลังก็จะเป็น power bank ตัวนี้ไม่แพงนะครับ ซึ่งแบตมันก็อยู่ได้ทน แต่ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีก็อยู่ทน บางทีจะหมดก็หมดไปดื้อๆ ก็เลยรู้สึกว่าแบตมันไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่ มันเป็นของจีนครับ ผมก็เลยถอดไม่ใช้ดีกว่า ส่วนเรื่องสเปคนะครับ ซี พี ยู ตัวเนี้ยอัปเกรดมาเป็น Snapdragon เอ็กซ์ อาร์ สอง Gen สอง เหมือน Quest สาม นะครับ แต่ว่า Pico สี่ เนี่ยเขาจะให้ความจุ เริ่มต้นที่มากกว่าเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ แล้วก็แรมจะมากกว่าด้วย แรมเป็น สิบสอง กิกนะครับ ตัวนี้ แรมมากกว่า Quest สาม นะครับ ซึ่งก็จะรองรับแอปพลิเคชันที่ ใช้แรมหนักๆได้ในอนาคตนะครับ ส่วนเรื่องจอภาพนะครับ เจ้า Pico สี่ Ultra เนี่ยรุ่นนี้เขาเพิ่มความสว่างมาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าจอ resolution เท่าเดิมนะครับ สองหนึ่งหกศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ แต่นะครับ ฟังดีๆนะครับ แต่ว่ารุ่นเก่าอ่ะเขา render ที่ความละเอียด ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ครับ แต่มารุ่นเนี้ยเขา render ที่ความละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วน Quest สาม เนี่ย render ที่ความละเอียด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ อันนี้คือหมายถึงต่อลูกตานะครับ ซึ่งถ้าดูตามสเปคแล้วเนี่ย Pico Ultra Pico สี่ Ultra เนี่ย render มาความละเอียดกว่า แต่ใช้งานจริงนะครับ ใช้งานจริงความคมชัดเนี่ย Quest สาม คมชัดกว่า แต่ว่าคมชัดกว่าก็ไม่ได้ดีกว่าเสมอไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้ เอฟ โอ วี มันกว้างใช่ไหมครับ เอฟ โอ วี มันกว้างกว่า สว่างกว่า แล้วก็ มันสีสดกว่า คือพอสว่างขึ้นเนี่ยสีมันก็สดขึ้น contrast ดีขึ้น คือเวลาใช้งานจริงอ่ะ คือตัวเนี้ยมันจะเต็มตากว่า แล้วก็แบบสีสันสดใส immersive กว่า ดื่มด่ำเข้าไปในโลก vr ได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเรื่องจอภาพอ่ะ ผมชอบ Pico สี่ Ultra มากกว่านะครับ เพราะว่าเทียบกันแล้วอ่ะ Quest นี่สีมันตุ่นไปเลยนะครับ เพราะว่าจอมันสว่างไม่เท่าอันเนี้ยครับ เปรียบเสมือนกับมือถือ สอง รุ่นนะครับ รุ่นหนึ่งเป็นจอ ที เอฟ ที อีกรุ่นหนึ่งเป็นจอ AMOLED นะครับ ประมาณนั้น แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นจอ แอล ซี ดี ทั้งคู่ ผมเปรียบเทียบให้ฟังว่า เวลามือถือจอที่มันสว่างกว่ามือถือจอที่มืดๆอ่ะ ไอจอสว่างกว่า มันจะภาพสีสันสดใสกว่า ซึ่ง Pico สี่ Ultra ก็เป็นเหมือนกันครับ ผมว่าครั้งนี้ทำหน้าจอมาได้ดีครับ ถึงแม้ว่าความละเอียดอะถ้าดูความคมชัดจริงๆอะ Quest จะคมชัดกว่าเห็นพิกเซลเล็กกว่า แต่มันก็นิดเดียวครับ คือไอ้ตัวเนี้ยมันเห็นพิกเซลใหญ่กว่านิดเดียว แต่มันแลกมาด้วย เอฟ โอ วี ที่กว้าง ภาพสว่าง ภาพสด เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมให้ชนะ Quest สาม ในเรื่องจอภาพไปครับ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งที่มีบางคนก็ไม่ชอบนะครับ คือตัวเจ้า Pico สี่ Ultra เนี่ยก็คือยัง support ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์อยู่ แต่ว่า Quest สาม นี้ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วครับ แต่เอาจริงๆ คือมันห่างกันนิดเดียวครับ บางบางคนอาจจะดูไม่ออก แต่ถ้าเกิดว่าคนซีเรียสเนี่ยเขาก็อาจจะดูออกครับ ส่วนเรื่องเสียงนะครับ ตอนนี้ Pico สี่ Ultra นี้ก็มาพร้อม Spatial Sound แล้วนะครับ คือเป็น Sound สามมิตินะครับ แบบเวลาเราหันหัวไปทางไหนเสียงจะอยู่ที่เดิมอะไรประมาณนี้ครับ ใช้งานได้กับเวลาเราถ่ายวิดีโอเลยนะครับ เราถ่ายวิดีโอด้วยแว่น Pico เนี่ย ถ่ายเสร็จปุ๊บ สมมุติผมพูดอย่างเงี้ย แล้วพอผมเอามาฟังในแว่น พอผมหันซ้ายเงี้ย คือเสียงผมก็ยังอยู่ที่เดิม คือเสียงไม่ได้หันมาตามตัวนะครับ มีแล้วเหมือนกันครับ Spatial Audio อันนี้ก็ปรับปรุงมาได้ดีครับ Pico สี่ Ultra ส่วนตัวนี้เรื่องปัญหาเรื่อง Mura Effect หรือว่าแสง glowing หรือว่าแสง flare อะไรเนี่ยนะครับ ตัวนี้ Mura Effect ถือว่าน้อยลงนะครับ แต่ว่ายังเห็นอยู่นะครับ เวลามีฉากเทาๆเยอะๆเงี้ย เรามองปาดไปเงี้ย แล้วก็จะเห็นเป็นแบบ Mura Effect ก็คือจะมีแบบเป็นอ่าเป็นจุดๆ ซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่สังเกตก็ไม่มีผลนะครับ ผมว่าก็โอเคอยู่ ส่วนเรื่อง flare นี่ยังมีเหมือนตัวเดิมนะครับ คือถ้าเกิดว่าฉากมืดๆ แล้วมี object สีขาวอย่างโลโก้ Pico ขึ้นมาเนี่ยสีขาวแล้วก็อาจจะเห็นมีแสงฟุ้งรอบๆหน่อยนะครับ ซึ่งก็ยังมีอยู่แต่ แต่ผมว่าเหมือนจะดีกว่าตัวเก่านะครับ แต่ก็ยังสู้ Quest สามไม่ได้เพราะว่า Quest สามรู้สึกว่าแสงพวกนี้มันน้อยกว่าฮะ อืม ส่วนจอยนะครับ จอยก็ออกแบบมาคล้ายๆกันเลยนะครับ ไม่มีวงแหวนด้านรอบนอกแล้ว แต่อย่างที่บอกนะครับ Quest ใช้ถ่านก้อนเดียวนะครับ ซึ่งหมดเร็วมาก หมดเร็วจริง Pico ถ่านสองก้อนนี่ก็คือกว่าจะหมดก็ผมว่าก็ช้ากว่าเท่าหนึ่งอะ ส่วนเรื่อง Pass Through นะครับ พวก Mixed Reality เนี่ย
นี่ Pass Through ของ Pico Ultra นะครับ Pico สี่ Ultra จะเห็นว่าภาพสว่างกว่า Quest สาม เยอะเลยนะครับ แต่ว่า Noise ก็ยังคงมีคล้ายๆกัน เดี๋ยวลองเดินไปที่สว่างๆกันดูนะครับ อืม พอมาที่สว่างก็ถือว่า noise ลดเยอะไป ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีการ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวของเวลาเราส่ายหน้าเห็นไหมฮะ แต่ว่าถ้ามือผ่าน ก็ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ของ Pico สี่ Ultra จะ ภาพมันจะเบี้ยวเฉพาะเวลาเราแบบส่ายหัวไงครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ Pass Through ของ Pico สี่ Ultra
อ่าเรามาดู Pass Through ของ Quest สาม กันบ้างนะครับ Quest สาม นี้ก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ เดี๋ยว เห็นไหมครับว่าสีมันจะหม่นๆ ต่างกับ Pico สี่ Ultra เยอะเลยครับ เดี๋ยวเราลงไปตรงสว่างๆกันดูนะฮะ ก็ถือว่า noise ก็ลดลงไปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสีก็ยัง contrast สู้ Pico ไม่ได้อยู่ดี แต่ Quest สาม ไม่มีการอาการบูดบิดเบี้ยวของภาพแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับผม ภาพสเกลตรงเกือบหมดเลยนะครับ แทบไม่มีการ บูดเบี้ยวเลยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้แหละครับของ Quest สาม การตั้งค่าพื้นที่เล่นของ Pico สี่ Ultra นะครับ ครั้งนี้ก็จะมีแบบ Auto Scan ให้นะครับ ก็คือให้เรามองไปตามกำแพงห้องเราไปเรื่อยๆ แล้วถ้ามันเจอกำแพงก็จะวาดกำแพงขึ้นมา หรือถ้ามันเจอเฟอร์นิเจอร์อะไร มันก็จะวาดขึ้นมาให้นะครับ หรือว่าถ้าเรายังไม่พอใจอ่ะ เราก็สามารถลบแล้วก็ปรับแต่งเองก็ได้นะครับ ก็ถือว่า ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเกม Mixed Reality ของฝั่ง Pico สี่ Ultra นะครับ จะเป็นเกมแนว Tower Defense นะครับ ก่อนอื่นมันก็ให้เรา เลือกว่าจะวางสนามรบของเราตรงไหน อันนี้ผมก็วางบนโต๊ะนะครับ หมุนให้ตรงนะฮะ เสร็จปุ๊บ โอเค วางป้อม นี่แน่ เราก็สามารถมองมันได้อย่างใกล้ชิดนะครับ ใกล้ไป <laughs> มองได้ หลายองศานะครับ นี่อัปเกรดป้อมนะฮะ ผมว่าเกมนี้ทำกราฟิกออกมาสวยดูน่าเล่นดีนะครับ เป็น ทรีดี สวยเลยเกมเนี้ย คือดีครับ คือดี และอย่างที่บอกนะครับ พอ พอ จอของ Pico สี่ Ultra เนี่ยมันสว่างมาเลยทำให้แบบกราฟิกในเกมเนี่ย มันเข้าไปรวมกับฉากจริงของเราเนี่ยได้เนียนยิ่งขึ้น ผมเลยชอบที่มันสว่างเนี่ยแหละครับ มัน มันกลายเป็นข้อได้เปรียบไปอย่างมากเลย โมเดลมันก็ทำสวยดีนะครับเนี่ย น่ารักดี
ส่วนอันนี้ก็เป็นเกม Mixed Reality ของ Quest สาม นะครับ เกม Dead Invasion นะครับ จะเป็น ซอมบี้บุกบ้านนะครับ ซึ่งเอาห้องเราหรือบ้านเราเนี่ยแหละ เป็นสถานที่เล่นเกม สังเกตไหมครับ ว่าสี
A true classic. Never goes out of style.
สีกล้องอ่ะ มันจะไม่สด เหมือนกับของ Pico สี่ Ultra นะครับ แต่เกมมันน่าเล่นครับ เกมมันสนุกดี แต่ถ้าเกิดว่าสีแบบมันธรรมชาติสีสดกว่านี้ ผมว่ามันจะสมจริงขึ้นมากกว่านี้ อันนี้สีมันจืดไปหน่อย สีมันออกตุ่นๆนะฮะ นะครับ ซอมบี้เริ่มมาแล้ว เราก็ต้องป้องกันบ้านของเรานะครับ ก็ขำๆนะครับเกมนี้ ก็แอบมี สะดุ้งบ้างเวลาหันไปแล้วเจอซอมบี้กำลังจะกัดนะครับ ใครสนใจก็ ลองซื้อเล่นดูได้นะ สนุกดี โดยที่ใช้ โต๊ะเราโต๊ะบ้านเราเนี่ยแหละ เป็น ที่วางปืนที่วางอาวุธ หน้าต่างบ้านประตูบ้านเราเนี่ย มันก็จะบุกมาสองทางเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับของ Quest สาม แล้วที่ข้อดีของที่มีกล้องสองตัวข้างหน้าอย่างนี้นะครับ คือตัวนี้มันสามารถถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอเป็น ทรี ดี ได้นะครับ ซึ่ง Quest ก็ทำได้นะครับ แต่ว่า Quest สาม เนี้ยเราจะถ่ายวิดีโอ ทรี ดี เนี่ยต้องไปเซตค่านู่นนี่นั่นลำบากพอควรครับกว่าจะถ่ายได้จริงๆ แต่ Pico เนี่ยมันมีมาให้เลยแต่ต้นครับ คือมีมาในตัวมันเลย เราสามารถใส่แว่นปุ๊บกดถ่ายชุบ แล้วก็ออกมาเป็น ทรี ดี เลย แต่ว่านะครับ มันถ่ายไม่ได้ถ่ายเป็น vr หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ คือมันจะถ่ายเป็นแบบแค่ ทรี ดี ตรงๆ เวลาเราหันไปทางไหนมันก็จะหันตาม เราไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเราถ่ายอย่างนี้ นิ่งๆ แล้วพอเอามาดูเราสามารถหันอย่างนี้ได้ไม่ใช่นะครับ ก็คือคล้ายๆกับที่ iPhone ถ่ายครับ คือถ่ายเป็น Spatial Video ที่เป็นภาพ ทรี ดี ปกตินะครับ ตัวนี้น่าเสียดายนะครับ น่าจะถ่าย vr จริงๆได้ ถ้าถ่าย vr จริงๆได้ผมว่ามันจะเจ๋งกว่านี้มากเลยอะแล้วเหมือนเดิมนะครับ Pico สี่ เนี่ย นอกจากจะใส่สบายกว่าแล้วนะครับ มันยังมีพัดลมเหมือนเหมือนตัวสี่นะครับ Pico Ultra ก็มีเหมือนกัน Pico สี่ Ultra ก็มีเหมือนกัน คือมีพัดลมด้านใน เวลาเราใส่แล้วตาเราร้อนๆเนี่ยครับ มันก็จะเป่ามีลมเย็นๆเป่าโอให้เราสบายอะไรเงี้ย Quest สาม ไม่มีนะฮะ ผมว่าเรื่องความใส่สบายความอะไรเนี้ย Pico สี่ Ultra กินขาดสุดๆ แต่เสียดายไม่มีที่อุดรูจมูกเหมือน Pico สี่ ธรรมดา มาถึงเรื่องแบตเตอรี่ ก่อนหน้านี้ผมเคย review ไปว่า Quest สาม แบตมันหมดเร็วใช่ไหมครับ แล้วมันก็มีอัปเดตทำให้แบตอึดขึ้นมาหน่อยหนึ่งละ อืม พอได้ Pico สี่ Ultra มา เอ้า แบตหมดเร็วเหมือนกันเลย <laughs> เมื่อกี้ผมลองนะครับ ชาร์จเต็มแล้วก็เล่นอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆเหมือนกัน แบตก็ยี่เหลือ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเพราะว่าเนื่องจาก ซี พี ยู มันแรงขึ้นแล้วจอมันสว่างขึ้นเนี่ยแหละครับ มันเลยกินแบตมากขึ้นพอสมควร แต่มันก็มากับการชาร์จที่เร็วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมลองชาร์จดู ผมใช้ไอ้เครื่องวัดไฟอะครับ มันขึ้นถึง สี่สิบหก วัตต์ ถึง ห้าสิบ วัตต์ แต่ว่ามันขึ้นแป๊บเดียวนะครับ แล้วมันก็จะปึ๊กกลับมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด วัตต์ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันชาร์จความเร็วเท่าไหร่ แต่มันพุ่งไปสูงสุดถึงประมาณ สี่สิบเก้า วัตต์นะครับ อันเนี้ย แต่ว่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก วัตต์ ก็ถือว่าชาร์จเร็วกว่า Quest สาม ประมาณหนึ่งเลยนะฮะ อืม ส่วนเรื่องปัญหานะครับ Glowing Effect หรือว่า Mura Effect เนี่ย ตัวนี้ก็ยังมีอยู่หน่อยๆนะครับ อย่าง Mura Effect เวลาเรามองฉากสีเทาๆอย่างเงี้ย เออ แล้วเราแบบแพนตาดูเงี้ยเราก็จะเห็นบางทีเป็น Mura เป็นปื้นบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะครับ ต้องแบบสังเกตจริงๆ ผมก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่ามันยากมากที่เราจะแบบเจออะไรแบบสีเทาล้วนอะไรเงี้ย ที่ผมเห็นคือตอนต่อเข้า Steam vr นะครับ แล้วฉากท้องฟ้าสีเทาอะไรเงี้ย เห็นตอนนั้นฮะ ส่วนปกติไม่เห็น อ่า แล้วก็ glowing effect ผมว่ามันพอๆกับ Pico สี่ ตัวเก่านะครับ อย่างแบบเวลามีฉากมืดๆแล้วมีอะไรสว่างๆ อย่างโลโก้ Pico มันขึ้นเองมาเงี้ย มันก็จะเห็นแบบมีฟุ้งหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ ซึ่งตัวนี้มันก็คล้ายๆเดิมนะครับ เรื่องนี้ Quest สามทำได้ดีกว่าครับ Quest สามมีน้อยกว่า ส่วนเรื่องแอป แอปนี่ คือยังไงก็ยังสู้ฝั่ง Oculus ไม่ใช่ฝั่ง Meta Quest ไม่ได้แล้วนะครับ โอ้โห ฝั่งนี้มีแอปมาทุกอย่างเลย อย่างอันเนี้ยคือออกใหม่ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ผมลองเข้า มันมี YouTube vr for Pico แล้วนะครับ เออ พอเข้าไปดูก่อนหน้านี้ยังไม่มีตอนใช้ผม Pico สี่ พอเข้าไปดู เออเข้าไปปุ๊บกด controller เด้งไปเด้งมา คือเหมือนมันเป็นบั๊กอะครับ มันเพิ่งอัปเดตใหม่แล้วในนั้นก็มีแต่คนบ่นนะครับว่าหลังจากอัปเดตเนี่ย controller ใช้ไม่ได้ ผมก็เลยต้องใช้แบบใช้ hand tracking ไปกดกดกดดูใน YouTube เอา ซึ่งมันก็กดลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ ยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่ว่าดู YouTube vr ผมลองเทียบไฟล์เดียวกัน สอง อันนะครับ ดูยังไงตัวนี้แม่งก็เจ๋งกว่า ผมชอบตัวนี้เวลาดู ถ้าเกิดว่าดูคอนเทนต์ดู movie ดูอะไรเงี้ย ชอบตัวนี้เลย ส่วนเรื่องแอปจริงๆอ่ะ แอปตัวนี้มันมันน้อยกว่านะฮะ น้อยกว่าจริงๆ แต่ว่าถ้าเราต่อ อ่า ไอ้ Steam vr ครับ มันก็ช่วยได้แหละ เออ มันก็เหมือนกับที่ผมเคยบอกครั้งก่อนแหละ Pico สี่ เหมาะกับ Steam vr ไอ้ตัวนี้ก็เหมาะกับต่อคอมเล่น Steam vr เหมือนกัน แถม ผมชอบจอตัวนี้มากกว่า Quest สาม อืม ประมาณนั้นครับ ส่วนเรื่อง track มือนะฮะ track มือ Pico ก็สู้ไม่ได้ครับ ดูจาก Quest สาม นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู แบบโอ้โห real time อลังการงานสร้าง ส่วน Pico นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ เออ มันไม่ค่อย ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ช้าแล้วก็มันไม่ค่อย ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่อ่ะผมว่า หมดเรื่อง track มืออะไรไปแล้ว มาดูตัวเด็ดที่ผมอยากลองเลย Pico Motion Tracker ไอตัวเนี้ย Amazing มาก คือจริงๆมันเคยมีตัวก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ที่จะเป็นรุ่นเก่า ตัวนั้นผมไม่ได้ลองใช้ เพราะเพราะเห็นหลายคนบอกไม่ค่อย work เท่าไหร่ พอตัวเนี้ย ผมเอามาลองต่อ โอ้โห คือมัน delay นิดเดียวอ่ะ
วิธีการ set motion tracker นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ไว้จะได้เห็น เราก็แค่ไปที่แอป motion tracker นะครับ เข้าไปปุ๊บ อันนี้มันจะเจออัตโนมัติเลยนะครับ พอเรากด แล้วก็กดปรับเทียบครับ มันบอกให้ใส่ให้ถูกต้องก่อน แล้วก็เริ่มการปรับเทียบ เริ่มปุ๊บมันก็จะให้ยืนตรงนิ่งๆ เท้าตรงนะฮะ ขั้นตอนที่สองให้มองลงไปที่ tracker ข้อเท้า เท่านี้เองครับ เสร็จเรียบร้อย นี่นะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับจอให้ดูนะครับ ว่ามันอันนี้ขนาดไหน เห็นไหมครับว่ามันมันเร็วใช้ได้เลย <laughs>
และที่สำคัญมันสามารถเอาเข้าไปเล่นใน Steam vr ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเอา Motion Tracker เนี่ยเข้าไปเล่นใน Steam vr เราต้องใช้แอป Pico Connect อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถใช้ Virtual Desktop ได้ ซึ่ง Pico Connect เนี่ยมันก็โอเคนะครับ ก็ไม่ได้แย่อะไร เพียงแต่ว่ามันจะใช้แอปฝั่ง Meta Quest ไม่ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ Virtual Desktop อ่ะ มันจะหลอกให้ใช้แอปของ Meta Quest ได้ประมาณนั้นนะฮะ ส่วนใครที่เล่น Steam vr เป็นหลักนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตัว Pico Connect มันก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีอยู่แล้ว แถม Support Motion Tracker ด้วย ถึงแม้เกมที่เล่น Full Body Tracking จะน้อยนะครับ แต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่นะฮะ อาจจะทำ mod อย่าง Cat Loco S นะครับ ที่เราสามารถใส่ใส่ไอตัว tracker เข้าไปที่เท้าเราเนี่ย แล้วเราเวลาเราย่ำอยู่กับที่อ่ะทำให้มันเหมือนเราเดินหน้าไปได้ ซึ่งในในแอปของ Pico สี่ Ultra นี่ก็มีนะครับ ซึ่งใช้ Motion Tracker เนี่ยแหละ เป็นคล้ายๆเกมออกกำลังกายครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูประมาณเนี้ยครับ
เกมนี้นะครับ วี อาร์ Dare มันก็จะให้ Set up Motion Tracker ก่อนนะครับ
You are out of the safety area. Please move backward. You are out of the safety area. Please move backward. Four minutes left.
เหนื่อยแล้วครับเนี่ย
You are out of the safety area. Please move backward.
อืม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 พอแล้วครับเหนื่อย คือไอ้วิธีเนี้ยมันจะไม่ทำให้เราเป็น motion sickness ครับ คือผมอ่ะผมอ่ะเป็นคนที่ motion sickness โคตรง่าย คืออย่าง Resident Evil อ่ะ ไอ้เมื่อก่อนเล่นไอ้ Play พี เอส vr ครับ แบบกดเดินปุ๊บ แค่เดินไปสามก้าวผมจะอ้วกแล้วเนี่ย คือแบบอย่างนั้นอ่ะ คือผมเลยไม่ค่อยเล่นเกมพวกนี้เลย ถ้าเกิดว่าแบบไม่มีเดินวาร์ปอะไรเงี้ย แต่ผมลองอันเนี้ยมัดที่ติดที่ขาแล้วก็เอเนี้ยวิ่งวิ่งในแอปอุ้ยไม่เป็น แถมเออเจ๋งอ่ะเหมือนกับวิ่งไปจริงๆอะครับ รู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะคือถ้าเกิดว่ามีคนแบบทำ mod หรือว่าทำโปรแกรมอะไรสักอย่างให้มันแบบให้มันเชื่อมกับเกมอย่าง Half-Life หรือ Arizona Sunshine อ่ะ โดยใช้อันเนี้ยแทนการเดินอ่ะคือเราย่ำอยู่กับที่อ่ะแล้วให้ตัวละครเราเดินไปข้างหน้า ผมว่ามันเจ๋งนะนะ แบบ Cat Loco S อ่ะ เสียดาย ตอนนี้ยังหาไม่เจอหรือถ้าเกิดว่าใครมีวิธีก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ ผมจะขอบคุณมากเลย เพราะว่าจริงๆผมอยากเล่นนะครับ อย่าง Resident Evil เนี่ย แต่ว่า โอ้โห ไม่ไหวอ่ะเวียนหัว <laughs> เป็นไงบ้างครับ ฟังจบกันไปแล้ว เดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆอีกทีให้ฟังนะครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบเล่นเกม Stand Alone ในแว่น อย่างเช่นพวกอ่า Resident Evil หรือว่า Beat Saber หรือว่าเกมระดับ เอ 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 อย่างเงี้ย ทางฝั่ง Meta Quest สาม ก็จะมีเกมจำพวกนี้มากกว่านะครับ หรือว่าพวกแอปต่างๆ อะไรพวกเนี้ย ทาง Meta Quest สาม แอปก็จะเยอะกว่าหลากหลายกว่า แล้วก็แอปจะอัปเดตเร็วกว่าเสถียรกว่าประมาณนั้นนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครแบบไม่เน้นเกมมากนักนะครับ แต่ชอบดูคอนเทนต์ vr ต่างๆครับ เช่นแบบตามใน YouTube vr ดี โอ vr หรือว่าอยากสัมผัส Mixed Reality ที่มันกลืนไปกับฉากได้เนียนๆนะครับ และชอบแบบภาพสว่างๆ สีสดๆ คอนทราสต์สวยนะครับ ผมว่าก็เลือกเจ้า Pico สี่ Ultra ได้ไม่ผิดหวังนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็สามารถใส่ทำงานได้สบายกว่าด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่จะใส่ไปทำงานผ่านแว่น vr นะครับ เพราะว่ามันใส่สบายกว่า น้ำ balance น้ำหนักดีกว่า แล้วก็มีแบบพัดลมระบายอากาศตรงข้างหน้าด้วย หรือว่าใครอยากออกกำลังกายที่แบบออก full body tracking อะไรเงี้ย ตัว Quest เอ้ยไม่ใช่ ตัว Pico สี่ Ultra ก็ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าเขามี motion tracker มาให้ด้วย ซึ่งตัวนี้มันทำงานได้ดีเลยครับ อย่างที่ผมได้ test ให้ดูนะครับผม ก็สุดท้ายก็จบประมาณนี้ครับ เดี๋ยวช่วงท้ายก็จะมี review อะไรเล็กๆ น้อยๆนะครับ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ
หลังจากที่เราเล่นเสร็จเหนื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของ Pico แฟนจิ๋ว ปรับความเย็นได้สามระดับนะครับ เบา medium high ก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี ซี นะครับ มีสายมาให้ แต่ไม่มีอะแดปเตอร์เหมือนกัน เอาไปติดในแว่นได้ไหมเนี่ย
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ